กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวคลองแหทุกคนที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะ อาจจะเห็นได้ว่านะคะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนนะคะ มาประกวดนางนพมาศกันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสองคนค่ะ มาทำหน้าที่ดำเนินรายการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชนาสิทธิชนค่ะ
และดิฉันนางสาวพัฒนานินเพชรค่ะ
ค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขณะนี้ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อต้อนรับค่ะ
ค่ะ ในลำดับต่อจากนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านกัญชัยสว่างวิวัฒน์ค่ะ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานประกวดนางนพมาศในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านกัญชัยสว่างวิวัฒน์ค่ะ และต่อด้วยขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานการประกวดนางนพมาศประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านประธานในพิธีค่ะ
ค่ำคืนนี้ถือเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน สิบสอง เป็นวันที่ชาวไทยทั่วประเทศร่วมใจกันทำพิธีลอยกระทง เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา สืบสานวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมที่มีมาแต่โบราณค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่สำคัญอยู่คู่กับงานลอยกระทงมาโดยตลอดนั่นก็คือการประกวดนางนพมาศค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความงดงามของกุลสตรีไทยนะคะ ทั้งรูปลักษณ์ กิริยามารยาท ความสามารถ และภูมิปัญญาอันล้ำค่าค่ะ
ค่ะการประกวดนางนพมาศนะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการประชันความสวยงามแต่เพียงภายนอก แต่ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าประกวดได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถพิเศษ ตลอดจนช่วยสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเทศบาลเมืองคลองแห ที่ได้จัดงานประเพณีวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อให้พวกเรานะคะ ได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ และสร้างความสามัคคีในชุมชนค่ะ
ค่ะรวมทั้งต้องขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยคือคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลาย ที่จะมาร่วมตัดสินการประกวดอย่างยุติธรรมกันในคืนนี้ค่ะ
ค่ะ สำหรับการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสามรอบใหญ่ๆด้วยกันค่ะ
ค่ะรอบแรกนะคะจะเป็นการแนะนำตัวผู้เข้าประกวด พร้อมการเดินโชว์ชุดไทยที่วิจิตรตระการตา ซึ่งทุกท่านจะได้เห็นความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ของผู้เข้าประกวดแต่ละท่านค่ะ
ค่ะ รอบที่สองนะคะ คือการแสดงความสามารถพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขับร้องนะคะ ดนตรี นาฏศิลป์นะคะ หรือว่าการนำเสนอในรูปแบบความสร้างสรรค์อื่นๆ ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ
ค่ะและรอบสุดท้ายนะคะจะเป็นการตอบคำถามที่จะทดสอบไหวพริบสติปัญญาและการกล้าแสดงออกอย่างสง่างามของผู้เข้าประกวดแต่ละท่านค่ะ
ค่ะทุกช่วงของการประกวด ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความงดงามทั้งกาย วาจา และใจของหญิงไทย ซึ่งสมกับตำแหน่งนางนพมาศที่จะเป็นตัวแทนแห่งความงดงามในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง เก้า ท่าน ตลอดจนการแข่งขันนะคะ และร่วมเป็นสักขีพยานว่าใครจะได้ตำแหน่งนางนพมาศนี้ไปครองค่ะ
ค่ะถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ พบกับผู้เข้าประกวดทั้ง เก้า คนค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้สาวงามของเราทั้ง เก้า คนด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ